จ้าวลู่ซือโชว์ร้องเพลง ไม่ได้ก็ไม่เอา เวอร์ชั่นจีนจัดเต็มลุคตุ๊กตาน่ารักไม่ไหว จ้าวลู่ซือ นักแสดงจีนชื่อดังคว้าไมค์โชว์ร้องเพลง ไม่ได้ก็ไม่เอา เวอร์ชั่นจีน ทำแฟนคลับใจสั่นกันทั่วหน้าทั้งลุคที่น่ารักเหมือนตุ๊กตา แถมด้วยเนื้อเสียงที่ไพเราะสะกดใจ สร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆแบบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียว หลังจากหนังแสดงสาวชื่อดังจ้าวลู่ซือ ได้โชว์ร้องเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาหรือ With You เวอร์ชั่นจีนในงานดูยิน Wonderful Night สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการขับร้องเพลงดังกล่าวเต็มรูปแบบที่ทำเอาแฟนๆในงานต่างก็เพลิดเพลินไปกับน้ำเสียงเพราะ ไม้ยมกและลุคที่ดูเหมือนตุ๊กตาราวกับต้องมนต์สะกด คลิปวิดีโอจ้าวลู่ซือร้องเพลงไม่ได้ก็ไม่เอา ถูกแฟนๆอัปโหลดผ่านทาง YouTube Channel ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าเธอได้ปรากฏตัวในชุดเดรสสั้นสีขาวราวกับเจ้าหญิงตัวน้อยๆ พร้อมโชว์การแสดงอย่างเต็มที่และตั้งใจ แม้จะมีแดนเซอร์ร่วมเฟรมด้วยบนเวที แต่ก็ไม่ทำให้ความโดดเด่นของเธอน้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียว ชมคลิป สำหรับเพลง With You หรือ Unique Sign ที่สาวลู่ซือได้ขับร้องบนเวทีนั้น มีต้นฉบับมาจากเพลง ไม่ได้ก็ไม่เอา Whatever ของสาวสาววงพิกซี่ ซึ่งเธอถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงออกมาได้อย่างลึกซึ้ง จนแฟนๆถึงกับคอมเมนต์ว่าเสียงของลู่ซือนั้นมีความ smooth และไพเราะมากๆ และพวกเขาก็ชื่นชอบเพลงดังกล่าวด้วยเช่นกัน จ้าวลู่ซือ มีผลงานที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักมากมาย ด้วยความสามารถทางการแสดงที่หาตัวจับยาก แต่ถ้าหากพูดถึงผลงานที่กลายเป็นกระแสจนถูกพูดถึงในไทย คงจะหนีไม่พ้นซีรีส์ Hidden Love แอบรักให้เธอรู้ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อ เฉินเจ๋อหยวนซึ่งแฟนๆ ชาวไทยสามารถรับชมได้แล้ววันนี้ผ่านทางแพลตฟอร์ม Netflix